สบายดีพี่น้องป้องไปสุขูสุคนเมนื่อนี้พบกับบาตะพิการตาชาแนลเมื่อนี้เฮามีแนวดีๆสิมาฝากที่ฝากน้องเนาะก็คือเฮาจะพาทุกท่านมาทับซมคนพิการตาของเฮาสารกระตานเนาะเห็ดหัตถกรรมจากสารพี่น้องก็คือมาพบกับเพิ่นเลยเนาะสบายดีสบดีลุงเออ sư nhắn nó này oh, Mùi sư <laughs> Sư lọt nó hết nhắn đi luôn Săn cà ta Cà ta giang nó Sa giang uh... Chắc mét này nhào này Sông mét 30 Sông Vừa ngọc phía nào คมยาวของกระตาเพ่ปกระตาย่างอ่าซ้านนี่ซาน,นไหมไปจะสั่สงจะสั่งมีลูกคขาสาั่งเ,ออเหียนเป็นตะดนหรือเปอ่ออออลุงซุงนี่จักแมตก็ห้าสิบลุงซุงห้าสิบ Nhau chết nhau 70cm gang tọc nhào, này nhau 3 mét thôi nè à? 2 mét 2 mét 30 sa anh sa mẹ ta nhảy bọn này hết mẹ sa nhảy sa tọc này mẹ sa mẹ bỏ mẹ sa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  เนยาักบ่เฮียนอันนีนัก่านกน้ำหอมบ่เห็นเนาะี๋ยวใส่เอามือสัมผัสพ,พี่น้องนี่คอยสอดใส่เท่ลาละอันนั่นเนาะมัน เขาเอิญยังไงชันเป็นขู่บอลเรืออะไร,รได้ชันไนรไคัดไงชันไรคัดไปเหี่ยนอยู่ใช่ไหมเหียนอยู่นาแกวันนาแกนกครแกสอนแขวงสวัสดิเขตนอกปีได้ไปเหี่ยนเนีเเนเ่ยอ๋อ <laughs> ลืมแล้ว <laughs> เอะเธอว <s ans> ่าชันนี่มาลายปีแล้ว,นวเนาะก็ <g ug> ได้ขายอยู่บ่มีภูมิสื่อซอยอยู่บ่ชื่อยอยกการกระกาศอ่ไ้เออ กาวาจักมื้อนี่แล้วเนี่อกำลังสัมผัสเพิ่งเยู่้กาวานวยสำนี่นี่ราคาเท่าไหร่าาปเด้อโอเซนกีบหรือแซนปลายฮะแซนกีบเนาะ ถ้าเขาอยากได้แบบหน่วยน้อยๆเนี่ยได้กระเฮ็ดได้ป่ะ,ะแบบเป็นกระตาใส่สบู่กระตาขั้นหมากอย่างสินะนโ,นอนโอ้ขายตามขนาดเนาะเอเอแล้วซื้อตอกเนี่ยแบบเม็ดเทไรในนีเกาะเท่าไรกไ็แสนปลายเอเอแสนดวงโอ้อันนี้ซื้อจุเวียดวะนี่อโอ้สองแสนดง ตีนเงินลาวเฮาก็ฮอยแสนป้ายเงินกบเนาะเออๆๆตัวนี้ต้องยาวนบ่ะเนาะลุงยาวบ่เนบ่ฮะเออเ็ดเได้ยาวนเออๆได้วกะี่สมมุติมีผู้อยากอยากเียนนี่ก็สอนบ่ลุงเออ เอาเก่าตัวแขรงครับสัสอออันนี้อันนี้เขาเอิญไล่คัดเนาะคันล่ซองนี่มันอันนี้แบบคอควนความสองย่อขึ้นกระสองอยคัดันเออเออนี่บุตชายอยู่ไหน อือออันนี้มันเริ่มกอ่กอลกล่อก้นมันเนะาะเออช่เงาเลยครันช่เงามาพี่เลยแล้วก็ชี้ทางด้อันเห็ดเป็นผามันขึ้นนะคางมันทั้งน,นี้เออตัวนี้เขาก็งอขึ้นอันนี้เนาะเอ่อน,น,นี่ตัดเป็นแฟนก่นมั้งเนี่ยทางด้ายยังไงแฟนก้นให้มันใหญ่ดีๆกดมันนี่เนาะมียางกระยาต้องเห็ดก้นกน่อนเนาะ เจ้าก็เป็นบ่ปะเนาะเป็นเนาะเออาชันนี่ช่างได้เจ้าก็เป็นนั่นแหละชานนี่เชีเออชานไรขัดนี่ได้เยอะเนาะไรช่องกูได้เชีพูดได้ชอบก็ได้มาตัดท่านหนึ่งเออเจ้าตัวนี้ยาวๆนี้มากนี่นี่เวลาเราจะเอาขึ้นเนื้อหยาบเนี่ยเฮ้เฮาชานเป็ดแพทย์มินิสบายเออฮันแล้วบัตรเฮาจีก่อขึ้นนนั่แหละมันชิหยาบ เคยยังเอืออะแเาคยเคยชานนิ่ชันนั่นะยังพากระตาดนันเี้เขาใส่ลีใส่ต่อนเคยเคยช่ไเน่เออเคยเคยชันเรื่องแบบชันพากระตาดนี่นะเออขึ้นตอกที่ช่องที่ชามไปแล้วเออสบายปะอืมับขึ้นตที่กับตัวแนนวเขาแอมเทียงหน้าตะกี้เขาใส่ใบตองนะชันชันยังไง เออพอมาพงั้นเออเออนั่นแหละก็พอเป็นยุทธิกิแต่พอเทายั่งแล้วเห็นเทาซานแล้วก็เฮียนซานน้ำเล่าซานแล้วก็เอาไปตองมาห้องเออเอาไปตองมาห้องแล้วก็หนีบมัดซะกันมาเนี่ยเออตะบกอกเออแล้วก็มายกใส่ียมฟ้าเทียงหน้าสิโอ้ก็คักคักบนบกเอ่อบนฟ้าก็บกตัวคับบเอออันนี้ก็จะน่าจะต้อง ยงยขึ้นคางวันนี้เนาะเอาบัดขึ้นนิดหน่อยหนึ่งค่ะเออเพื่อเอาชานเอาเอาเส้นไม้ใช้เลยเลยได้เนาะมันก็สิไลยขึ้นอยู่เอาบัดตัวนี้ตัวมันยาวๆนี่สิทบขึ้นบ่อันนี้นี่กับเห็ดตั้งตั้งขึ้นคือกันคางนั่นเนาะเอาชานไปกาวก้อนมันเอาปอแล้วกับเออคางใส่คางคั่วทั้งหนาทั้งล่างแล้วก็ทั้งก้นมันเนาะมันเดือดม้นเลยใช่บัดเออตัวนี้จะก็ปล่อยทั้งหลังมาพี่เนา เดี๋ยวเกเอาขิงพี่ทังนี้เอาขพี่เออเออเาเอาขิงทังนี้เ้ให้มันเคืองกันเนาะโอ้เพิ่งพี่น้องสีมือคนพิการนั่นเอพี่น้องเยเอฮครก็รกไว้เอบอมื้นทางเนะเนาบันทันเาเาีดนะไรมันจังซีอเขากันคากเนี่นะระจักรข้อ จัดเอแบบชูดเทละอันชูดๆแล้วก็ดึงดึงไปน้ำเออเออตายไปแล้วบเจ็บบบมือนี่โอ้ยเดหอยมีดสา้ยเจ็บบเจ็บจนมือมีปาทของไอ้มือนั่นเนาะโบหรใจโบไรเดนกัแมใจฮ้อนยิ่งใจฮ้อนใจอดใ่มันหรอ อดทนว่าง่ายเนาะต้องอดทนโอ้ยคนมันน้อยเปพี่น้องเอ้ยเผื่อสิได้เงินมาเนาะก็ธรรมดาดันวีวีเขานี่นะเด๋เอาไปเห็ดดำไหมใช่กลาว่าคันคันเห็ดแท้ๆบอกไปเห็ดยังนี่ tăng toแต่ sàn cả ta này nè, 5 mươi thôi nha, 5 mươi lẽo bọt, bọt, này nè, sàn mới, mươi sàn mươi lẽo no, cái lăng tì vào. đây vào sáu mươi lưu bọt, ờ, sáu mươi khưng, đó. Thịt nướng nó 2 nồi Nó ทิดละสองแสนสมมติว่ามีคนเอานี่นะหน่วยหน่วยละแสนนี่ก็จ่ไลอันนี้ยิงตามพคนสิหายวะนี้นะยังว่าเป็นราคาไตโตเนาะเออพี่น้อเเออเฮ็ดไปนี่แหละใครกวานั่งหายใจทิมละละเนาะเฮ็ดไปก็ดีดีนล่ะอหอะ ซานคาคักๆนี่เอาไปวางขายนี่ในงานงะเขาเจัดแสดงนี่นะในหอพิพิธภัณฑ์นี่ยหอวัฒนธรรมนี่ยใช่เขาแสดงล้เอะทิศนี่แหละวันชุกวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คันว่าเ,านนเอาเฮ็ดทันแล้วไปวางขายเนาะสนับสนุนคนพิการคนพิการตาซานกระตาเด้ะ เราก็ซื้อขายบัวแพกอน่วย, 14, 000, 30, 000. ยนู้นละสิบสามพันสามสิบพันต่างส่งเสริมหัตถกรรมขักแล้วขักแล้วเนี่ยโอ้ขกัขกขกัขกขกัขกขักเอาพี่น้องเลยกาชิได้ทำลาพาจากเพียงเทนีเนาะ หวังว่าคือสีได้ความหู้แล้วก็มีประโยชน์หลายๆาอย่างเนาะถึงเขาเป็นพิการแต่กับบริทอทอยสืบต่อภารกิจเรีรเยกงานเฮ็ดเฮ็ด,ด,ดอะไรก็เฮ็ดเนาะบางเงาพี่น้องเลยชีวิตอะไรแล้วชีวิตดีดเลยเขายังหูรสารกระตอกกระตา เหียนสองมือจะไปเหียนสองมืออ๋อใช่น้อยเออเียนมือชุกเลยอ่ะชุกมือรวยเนี่ยเออชุกแก่อ่อ่าอ่มไปใส่ใส่ชุกน้าแต่พวางป็นสายกับมาเลอ่อ่แงปลาลมนี่กัมาเ้ยอ่ะอืเอาขอบใจพี่น้องสุขุสุขุนที่ติดตามช่องย t u b e บัตตาปิกาตาดยดีเสมอมา ขอบใจสุขุสุคนเออที่เขามาให้กำลังใจกับพวกเฮาสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคําว่าสบายดีสบายดี